ก็บ่ายสองแปดนาทีนะครับ อย่าเรียกว่าจะเอาไปใช้งานทั้งวันเลยคือจริงๆวันนี้ตื่นมาแล้วลืมชาร์จ iPhone เนาะ อย่างที่บอกไปในรีวิวเต็มนะครับ มันก็เลยแบตแบบ เหลือน้อยมากก็เลยต้องรอชาร์จให้ครบร้อยก่อน ที่จะออกไปใช้งานวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นการใช้งาน light use เบาๆเนาะ เดี๋ยวจะเอาไม้แบตไปเปลี่ยน N นะครับ ขึ้น N ใหม่ที่โอมิยะ ก็ใช้เจ้าตัวนี้แหละ เดี๋ยววันนี้ไม่พก power bank เลย จะโชว์ให้ดูว่าอึดแค่ไหน ผมเชื่อว่าหมดวันเนี่ยอาจจะหล่นไปถึงประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ เดี๋ยวลงลิฟต์ก่อน แล้ว เจอกัน โห ดูชุดบล็อกผมดิ วันนี้สภาพอากาศ ไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่ มีเมฆจำนวนมากนะครับ ตอนนี้ผมสลับเปลี่ยนเคสมาใช้เป็นเคสของเดฟแล้ว ใส่เดฟแล้วทรงพลัง เป็นเคสแบบด้านนะครับ ไม่รู้ว่าที่ไทยจะมีร้านไปขายหรือเปล่านะ แต่ว่ามีเหอะ สวยขนาดนี้ เดี๋ยว ปั่นจักรยานไปสถานีก่อน
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.
ถึงสถานีแล้ว เดี๋ยวแตะบัตร
方は料金所ボタンをお押しください。アイシーカードの取り忘れにご注意ください。
เฮเวียงแล้วกัน แปะ ขอ
You know my body never know.
You know my body never know.
ก็ตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็ถ่ายรูปแอดบัตรอะไรพวกนี้ ก็แบตจากร้อยเนี่ยหล่นเหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เร็วกว่าที่คิดแล้วก็เร็วกว่าปกติที่ใช้เหมือนกันนะ
川越市
ถึงโอมิยะแล้ว นะครับ เดี๋ยวสรุป stat กันก่อนดีกว่า เบื้องต้นตอนเนี้ยประมาณบ่ายสามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ ประมาณ สี่สิบ นาทีหลังจากเมื่อสักครู่เนาะแบตเตอรี่เหลือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ใช้อะไรอะใช้ฟังเพลงนะครับ ต่อบลูทูธแล้วก็ถ่ายเฟซถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปมากมาย ผ่านมา สี่สิบ นาทีก็หล่นไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปหาร้านขายไม้แบตก่อน ตอนนี้คือวิดีโอจากกล้องหน้าของ iPhone 13 Pro นะครับ ที่ สี่ เค ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส แล้วก็เสียงจากตัวกล้องเลย ก็ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปหาร้านขายไม้แบตอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวลอง vlog กล้องหลังให้ดู ผมรู้สึกว่า vlog กล้องหลังสะดวกกว่า ก็ vlog กล้องหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าชอบ vlog กล้องหลังมากกว่า ชอบเอฟเฟกต์จากการเบลอของเซนเซอร์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ framing ก็ค่อนข้างโอเคนะ เล็งให้กล้องอยู่ตรงกลางหน้าเราก็พอละโทคิวะสปอร์ต เข้าผิดอันต้องอันนี้ อ่ะเจอแน่นอนรอบนี้ มีปกติผมจะตีนาโนจีเก้าแปด แต่ว่าเดี๋ยววันนี้อยากลองของอย่างอื่นบ้าง ไททัน นี่ก็ไม่เคยลอง ไอ้ X-Bow หกสาม นี่ก็ไม่เคยลองนะครับ ไม่ได้ตีมานานมากแล้ว เดี๋ยวลองเลือกดูก่อนแล้วกัน
Nobody never know. We keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no. Nobody never know. We keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no.
ตอนนี้ก็เอาไม้แบตไปทิ้งไว้ขึ้นเอ็นนะครับ เดี๋ยวรับอีกทีหกโมงเนาะอีกประมาณสามชั่วโมง โอ้มีร้านขายมือถือด้วย มันเป็นร้านขายพวกของมือสองนะจันพารา ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้วครับ เดี๋ยวไปเดินเล่น แล้วก็รอมารับแร็กเก็ตกันดีกว่า ก็ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสอง หรือ แปดสิบสี่ นี่แหละจำไม่ได้ แต่ว่าตอนอยู่ในร้านแร็กเก็ตเนี่ยถ่ายวิดีโอเยอะอยู่นะครับ ก็คิดว่ากล้อง ถ้าวันไหนใช้กล้องน่าจะกินแบตกว่าปกติมาก แต่จริงๆวันนี้เนี่ยผมอัพไอ้ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง Developer Beta สอง มา ซึ่ง รู้สึกว่ามันกินแบตกว่าเดิมนะ แล้วคิดว่าแบตน่าจะไม่ได้อยู่ในระดับที่ exceptional เหมือนที่คิดไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนดีกว่า
Nobody never know. We keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no. Nobody never know. We keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no.
ก็ตรงนี้นะครับ คือ ตรงกลางที่สุดของโอมิยะแล้วมั้ง ก็จริงๆอ่ะโอมิยะนะครับ เป็นหนึ่งใน เมืองในจังหวัดไซตามะนะ เรียกว่าเป็นเมืองหลวงของจังหวัดไซตามะเลยยังได้นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางความเจริญของจังหวัดนี้เลย ก็ตามที่เห็นแหละนะครับ ใครยังไม่เคยมาเที่ยวก็ที่นี่ดังๆก็มีพวกพิพิธภัณฑ์รถไฟอะไรพวกนี้นะ เออ ก็น่ามาเที่ยวอยู่นะครับ เมืองใหญ่แล้วก็ฟุตบาทใหญ่เดินง่ายเดินสบายด้วย แล้ว ก็มีความเจริญอยู่ในตัวนะครับ มีความแบบเดินง่ายอยู่ในตัวเหมือนกัน ไม่ไกลจากโตเกียวเท่าไหร่ สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง ก็เดินเล่นต่อไป หิวแล้วแวะเซนด้งก่อน ไปกินเทนยะนะครับ ก็เดี๋ยวมาเราเรามานั่งดูตัว screen time กันนะครับ อันนี้ก็ สามห้าหนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีใช่ไหม แล้วก็หนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ กับแบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อยจนถึงเจ็ดสิบ เอ็ดนะครับ ก็ไหลกว่าปกตินะ แต่ว่าเอาจริงๆ วันนี้คือใช้เยอะกว่าปกติมากๆ ปกติผม light use มากนะครับ แต่ว่าวันนี้คือถ่ายรูปกระจายเลย เท่าที่เห็นกัน แล้วก็ถ่ายวิดีโอเยอะมากๆ แล้วก็วันนี้ ใช้สัญญาณ cellular ทั้งวันเลยนะครับ แทบไม่ได้ใช้ Wi-Fi เลย แล้วเปิดเองทำไมเนี่ย ลืมปิดไอ้ฟีเจอร์นั้น นั่นแหละครับ ก็ถือว่าตอนนี้ยังอึดนะ ยังอึดมากๆอยู่นะครับ ออกจากบ้านตอนบ่ายสอง สองชั่วโมงเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับการใช้งานที่ทรมานเครื่องพอสมควรเลย กลับมากับมุมกล้องหน้านะครับ คือผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งที่เข้ามากินเทนดงเนี่ยไอ้ร้านเทนยานะครับ คือจริงๆร้านเนี่ยที่ไทยก็มีถูกไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพของอาหารนะครับ เท่าที่ผมลองกินมานะ คือรู้สึกว่าคนละเรื่อง คนละเรื่องแบบคนละเรื่องจริงๆอ่ะ แล้วที่เนี่ยคุณภาพดีกว่ามากนะครับ ทั้งข้าวทั้งตัวของทอดแล้วก็ทั้งซอสอะไรพวกนี้นะ ก็ เดี๋ยวรอดูตัวอาหารแล้วกัน แต่บอกเลยว่าถ้ามาหาญี่ปุ่นแล้วอยากกินเทมปุระอร่อยๆเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับ เดินเข้าเทนดงที่ใกล้ที่สุดที่ที่พักได้เลยเนาะ เดี๋ยวรอดูอาหารดีกว่า อันนี้คือเทนดงนะครับ ของเทนยะนี่ เมนูนี้ก็สามร้อยบาทนะ สองร้อยปลายๆนะครับ ชื่อโกจิโซเซนดงเนาะ โกจิโซเซนดงเป็นเมนูที่มีเฉพาะใน เป็นเมนูแบบโกจิโซเซนดงที่มีของแบบเนี้ย มีเฉพาะในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ นี่ก็ iPhone 13 Pro เนาะ ก็เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า
It's done.
นี่ครับ ถ่ายมุมแบบพวก food blogger เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน มันอร่อยอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าเคยกินแล้วนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย justify คุณภาพ อืม โอ้โหต้องทาอะไรลงไปอีก การาชีนิดหน่อย ดูกุ้งนะครับ กุ้ง อืม ก็มีนี่ อาราโงะนะครับ หรือว่าปลาไหลทะเล ปลาไหลน้ำเค็มของญี่ปุ่น แล้วก็มีเป่าฮื้อด้วยนะตัวหนึ่ง ในนี้ อะไรคือเข้าไปกินข้าวประมาณ สามสิบ นาทีแล้วออกมาฟ้าแบบ ฟ้าเลยอ่ะ ก็ carrier ในญี่ปุ่น ก็ตอนเนี้ยของขาดหมดทุกเจ้าเลย iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสาม ธรรมดา สิบสาม mini ด้วย Pro Max ด้วย ขาดหมดทุกรุ่น คือก็โชคดีมากที่ซื้อตัวนี้มา Auto Focus Switch ได้ดีอยู่ โชคดีมากที่ซื้อตัวนี้มาตั้งแต่วันที่ pre-order เลยนะครับ ของอ่ะมันหมดตั้งแต่วันที่ pre-order เลย ดูการสลับ exposure โอ้โอเคเลยนะ
All done. Time flies, I know that's for sure. Yeah. You're gone, You're gone. I'm not your prisoner in your cold war anymore. Oh no.
ไปที่ไหนในประเทศนี้เขาก็มีแต่เคส iPhone จริงๆ สิบสาม mini จัดไปหนึ่งแถว สิบสาม Pro Max นี่ยังครึ่งแถวนะ ปีที่แล้วจำที่โยโดบาชิได้ไหม ในคลิปไอ้ Vlog Review ของ iPhone สิบสอง mini นี่ของ สิบสาม ของ สิบสาม สิบสาม Pro เยอะมากๆ มีให้เลือกเยอะเหมือนเดิม เคสของ iPhone นี่เป็นหนึ่งในจุดแข็งเลยของโทรศัพท์เขานะ มาน้องมาเจอเพื่อนๆ สิบสาม Pro สีทองใช่ไหม แล้วก็ สิบสาม Pro Max สี Sierra Blue แล้วก็ก็ สิบสาม สีน้ำเงินที่ไม่เหมือนเก้าอี้งานวัด แล้วก็นี่ สิบสาม mini สีชมพู ก็ได้อยู่นะ แต่จืดจริงว่ะ สีจืดจริง
No. But I have a feeling that we never really move on.
โอเค ตอนนี้อยู่หน้าบิ๊กคือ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 บิ๊กคาเมรานะครับ แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับเวลา ห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามีนัดรับตัวไม้นะครับ คืนตอน หกโมงสิบห้า ตอนเนี้ยต้องเริ่มออกเดินทางจากฝั่งเนี้ย อันเนี้ยนะ อันนี้มันคนละฝั่งกับเมื่อสักครู่นะครับ ฝั่งที่ผมเอาไม้แบตไปขึ้นเอ็นไว้ เดี๋ยวเราไปรับไม้แบตกัน แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านละ ไปสรุปกันที่บ้านว่าแบตเหลือเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยว นั่นแหละ ไปก่อนแล้วกันนะ เรื่องการถือใช้งานมือเดียวเนี่ย มันก็พอทำได้นะ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ย ผมจะไม่สามารถถ่ายตัว vlog review แบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็พอโอเค ไม่ได้ใหญ่เกิน แต่ว่าหนากว่าตัวรุ่นที่แล้วเนาะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ได้ง่ายเหมือนมินินะครับ วันที่ตอนที่ถ่ายมินินี่คือชิลมากเลย อันนี้คือยังต้องแบบ กลัวมันตก กลัวมันแบบหลุดมือบ้างนะครับ แต่ก็โอเคนะ มือผมไซส์เล็กมากนะครับ ถ้าจะดูเครื่องใหญ่กว่าความเป็นจริงก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอก โอเค ไปต่อ
Move on from my past. Sometimes I just wanna go back, try to make it all undone. So it didn't have to hurt this.
ตอนนี้ก็สิบแปดยี่สิบสี่แล้ว กำลังรอรับไม้แบตอยู่ ได้ของครบแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่านะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะใช้งานโดยการนั่ง เอ่อ ในการนั่งรถไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ใช้หูฟังนะครับ ใส่ตลอดทางเลย ก็ดูว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่ถึงบ้านเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ เจอกันที่บ้าน ก็มาถึงสถานีแล้วนะครับ กับแบตเตอรี่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ทุ่มห้าสิบเอ็ดละ เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า
I don't say goodbye. I don't do this now. Don't go, don't go, don't go. You should know why.
ก็ iPhone 13 Pro ของผมเนี่ยก็แบตหมดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนประมาณตีสี่เนาะดึงตัวสายชาร์จออกตอนบ่ายสองนะครับ ทั้งหมดการใช้งานวันนี้เนี่ยเราสรุปคร่าวๆเลยเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ แล้วก็เน้น cellular เกือบทั้งวันเลย กว่าจะได้ใช้ตัว Wi-Fi เนี่ยก็ถึงบ้านแล้วสามทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเยอะมาก ถ่ายวิดีโอเยอะมาก ใช้บลูทูธกับหูฟังแทบทั้งวันใช้บลูทูธกับนาฬิกาทั้งวันนะครับ การใช้งาน cellular ก็มีเป็น สี่จี กับ ห้าจี สลับบ้างประปรายตามเมืองที่ผมไปนะครับ ญี่ปุ่นไม่ค่อยมี ห้าจี เยอะขนาดนั้น แล้วตอนกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็เล่น League of Legends Wild Rift ไป สอง ตาด้วยนะครับ ทั้งหมดสรุป Screen on Time เนี่ย เจ็ด ชั่วโมงถ้วน ซึ่งว้าว impressive มาก ๆ เลยนะครับ อันนี้คือ battery life ที่ปกติผมได้จากตัว สิบสาม ตัว สิบสาม Pro นี่แหละ ซึ่งมันมันโอเคมาก ๆ จริง ๆ แล้วมันเกินความคาดหมายของผมไปเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าจะ safe to say แล้วล่ะว่าเนี่ยคือเรือธงที่ผมเคย test มาแล้วแบตเตอรี่อึดที่สุดตั้งแต่เคย test มาเลย รูปนี้ก็ถ่ายไปร้อยรูปนะครับร้อยกว่ารูปอะแล้วก็วิดีโอรวมกันเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ประทับใจมาก ตอนนี้ก็นอนชาร์จแบตอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าชาร์จช้ามากเนาะ อย่างที่รู้กันว่าชาร์จแค่ ยี่สิบ วัตต์ ก็ประมาณนี้แหละ นี่คือสรุปของรีวิว vlog รีวิว iPhone 13 Pro นะครับ เอาไปใช้งานจริง ๆ วันหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่มีอะไรละ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่จะออกมาในอนาคตนะครับผม วันนี้ผมแทนจาก RuleOfTAN ครับ ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ